สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซเล็กตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Shonen Unleashed อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นคิวของพี่ Piccolo นะ ซึ่งหวังว่ามันจะอัปเดตโกฮังบีดมาในไวๆนะ นะบอกเลยว่า Piccolo น่าจะเป็นเอ่อตัวที่เก่งที่สุดในอัปเดตนี้แหละ ในความคิดส่วนตัวของพี่นะ เพราะว่าไม่อัปเดตมาสองตัวคือ Byakuya กับ เอ่อ Piccolo ซึ่ง Piccolo เนี่ยรู้สึกเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารีวิว skill แล้วก็ combo แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลง rank กันดีกว่านะวัยรุ่นนะ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาดูที่ skill กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเอ่อ Piccolo ในร่างปกติจะไม่มี passive อะไรนะเนี่ยเป็น เอฟ วัน ปกติของ Piccolo นะครับ ส่วน skill หนึ่งจะเป็นเอ่อ skill หมัดยางยืดนะ สามารถเปิด combo ได้ หรือว่าเอ่อเอ้ยต่อ combo ได้เช่นกันครับ เหมือนใช้แบบว่าทีท่าแล้วก็ดึงมาแบบรวดเร็ว ตอนหนึ่งนะ โอ้ย กูกดช้าไป งัดถ้า น่าจะงัดแบบนี้ดีกว่า โดนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ใช่ครับแบบนี้เลย นั่นวัยรุ่น ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เอ่อระหว่างต่อยนะครับ ก็จะเป็นเอ่ออีก skill หนึ่งซึ่งเอาไว้ต่อ combo ซึ่งอันเนี้ยจะ damage แรงกว่า เอ่อท่าหมัดยางยืดนะ ซึ่งท่าเนี้ย ประมาณห้า damage ส่วนท่านี้ประมาณสิบกว่าเอ้ยไม่ใช่ สิบสี่ damage มั้งถ้าพี่จำไม่ผิด ก็ ใช้ท่าแบบว่า ต่อ combo แบบนี้ดีกว่า ซึ่งหลังจากใช้เนี่ยก็คือ cooldown เท่ากันนะ ไม่ว่าจะใช้แบบไหนก็ตามนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็น skill สอง Hellzone Grenade นะ จะเป็น skill poke นะครับ ซึ่งมันก็ไล่ พิบาสไปแล้วก็ยิงระเบิดนะ ซึ่ง skill นี้สามารถ cancel ได้นะ ให้มันระเบิดก่อนเห็นไหม ไม่ต้องใช้นานขนาดนี้นะครับ ก็เอาไว้ poke เฉยๆนะครับสำหรับ skill นี้ ซึ่งมันมีท่ากลางอากาศด้วยนะครับ จะยิงเป็นท่า auto lock นะ แบบลอยตามไปเลย แค่แม่งกูเล็งตัวนี้ <laughs> ไม่ได้ล็อกตัวนี้เฉยโอเคโอเค นะซึ่งท่านี้ก็การ์ดเบรกนะครับเวอร์ชันกลางอากาศแต่ว่าเวอร์ชันบนพื้นจะไม่การ์ดเบรกนะครับ ส่วนไป skill สาม Heavy Elbow นะ จะเป็น Hyper Armor แล้วพุ่งไปชนนะครับการ์ดเบรกนะ ไม่ได้ต่อ combo อะไรได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ระหว่างเอ่อใช้แบบว่าปิด combo เนี่ย มันจะแบบพุ่งไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ไม่ติด Hyper Armor นะซึ่งก็ไม่ค่อยใช้หรอก skill นี้ <laughs> เอาไว้การ์ดเบรกอย่างเดียวนะครับ ส่วนไปจะเป็น skill สี่จะเป็น Special Beam Cannon ที่เอาไว้ทำให้โกคูเป็นโดนัทนะ ก็ยิง นะครับ ซึ่งความพิเศษของ skill นี้ก็คือเอ่อ มันการ์ดเบรกเนาะ ใช่ไหมโอเคการ์ดเบรกครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้นะ ซึ่งเอ่อระหว่างชาร์จเนี่ยเราสามารถแบบว่า dash ได้ เอาไว้ถอยตั้งหลักก็ได้ครับ ชาร์จบนอากาศแล้ว dash แบบ dash โคตรไวอ่ะ <laughs> นะครับ โอเค ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของ combo กันเลยดีกว่าครับ combo ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คือเดี๋ยวพี่ปิด cooldown แป๊บนึงนะครับ เอ่อแล้วก็ reset เลือดด้วย จะได้เห็นว่าเลือดเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ต่อยนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง แล้วต่อย แล้วอย่างนั้นก็ใช้ skill สี่นะ แล้วก็ใช้ skill สองเพื่อ set up ไว้ แล้วมันจะแบบ auto attack ไปนะ ตอนลง rank อ่ะแล้วเราก็ก็ใช้ skill สามดักก็ได้ หรือว่าจะวิ่งไปต่อย ปกติก็ได้นะครับ ก็ทำให้เขาหนียากขึ้น แล้วก็โดน damage อีกนะครับ ซึ่ง เออจริงๆมันจะมีแบบว่าทำแบบนี้ได้ด้วยนะ ก็คือ ใช้ skill สองใช่ไหมครับ แล้วเขาอ่ะมันต้องถูกบังคับให้บล็อกแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งดึงมา ใส่เขาที่เผลอนะครับ ถ้าเกิดเขาเออบล็อก skill หนึ่งก็จะโดน skill สองอะไรพวกเนี้ย นะครับ แต่ต้องใช้ระยะใกล้ๆนะ ถ้าเกิดไกลเนี่ยก็เขาสามารถหลบได้ทั้งสองนะวัยรุ่นนะ เพราะระยะตามมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับ skill สอง นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเข้าสู่โหมดกันเลยดีกว่านะวัยรุ่น แปลงร่างเลยขอพรจากเทพเจ้ามังกร นะ ซึ่งเออ จริงๆร่างโหมดเนี่ยก็จะมี passive ด้วยครับ passive ของมันคือสามารถแปลงร่างได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนดีกว่า ส่วน เอ็ม วัน ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่เป็น skill หนึ่งนะครับ เอาไว้เปิด combo ได้นะ หรือว่า ใช้ระหว่างนี้ได้ด้วย มันจะเป็นอีกท่าหนึ่งใช้ระหว่าง เอ็ม วัน ครับ ไม่ได้ guard break ไม่ได้เป็น hyper armor อะไรนะครับสำหรับ skill หนึ่ง นะแล้วต่อไปเป็น skill สองนะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นเอ่อท่า chokeslam แบบนี้ ซึ่งเป็นท่า grab มัน ทะลุการ์ดเลยนะ ก็บอกเลยว่ามันสุดโหด ซึ่งเอ่อสามารถใช้ระหว่าง เอ็ม วัน ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนกัน แต่มันสามารถเอ่อใช้ combo กับ skill สองได้นะ ก็ใช้ปุ๊บ แล้วก็ spam skill หนึ่งรัวๆเมื่อต่อแบบนี้เลย โอ้ย ต่อ combo กลางอากาศ นะครับวัยรุ่น ส่วนต่อไปจะเป็นเอ่อ skill สามนะครับ เป็น skill ชกแบบนี้ นะ ถ้าเกิดเอ่อ มันไม่ได้ชาร์จมันจะเด้งออกนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราชาร์จเนี่ย มันจะเด้งสองครั้ง ซึ่งเราก็สามารถต่อ combo ได้อะไรพวกนี้นะครับ สำหรับ skill สาม ก็ มันใช้คู่กับ skill หนึ่งได้ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็น skill สองใช้ไม่ได้นะวัยรุ่นใช้ได้แค่ skill หนึ่งเหมือน skill หนึ่งสามารถใช้คู่กับเอ่อหลาย ๆ ท่าได้เลยนะครับ ก็เออใช่พี่ลืมพูดไป skill สองเนี่ยถ้าเกิดบนอากาศเนี่ยมันจะเป็น ท่านี้แทน เรียกเกิดบรูม ชาร์จไม่ได้นะครับสำหรับท่านี้ ส่วนบนอากาศก็ไม่มีอะไรตรงนี้ ส่วนต่อไปจะเป็น skill สี่นะครับ skill สี่เนี่ยจะเป็นเอ่อท่า cutscene สุดเท่ โอ้ย โคตรเท่ชาร์จต่อย เฮ้ย โคตรโหดนะ ซึ่งเอ่อ skill นี้เราสามารถ cancel ได้นะครับ โดยการกดคลิกซ้าย หรือว่ากด skill อะไรก็ตามนะ ก็จะเป็นเอ่อการ cancel skill นี้นะ ซึ่ง เอ่อ คอมโบเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราใช้ท่าสามเปิดก่อนใช่ไหมครับ แล้วต่อย แล้วก็ใช้ skill สองแล้วก็หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ แต่จริงๆเอ่อ skill ระหว่างต่อยมันใช้ skill สี่ได้มั้ง แต่พี่บาง มันไม่ได้ทูขนาดนั้น ก็คือสาม skill ทูสี่ skill คือเอาไว้ skill สี่เนี่ยเอาไว้เป็น hyper armor super armor อย่างเดียว นะวัยรุ่น เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ร่างพิเศษของพิโกโร่กันเลยดีกว่านะครับ คือ passive ของร่างนี้นะที่เปิด ซึ่งเราสามารถกดตัว C ได้นะครับ แล้วพิโกโร่จะขยายร่างเป็นร่างยักษ์นะ แล้วก็มันจะเสียโหมดประมาณ สิบห้า นะ ซึ่งระหว่างแปลงร่างเนี่ยเราจะเป็น iframe นะไม่โดนอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็มาดูที่การต่อยปกติก็เหมือนเอ่อ เวจิต้าร่าง ลิงยักษ์นะ ส่วนมาดู skill แรกกันเลยดีกว่าร่างนี้โดดไม่ได้นะ skill แรก Mount Blast นะเป็นการยิงสามทีนะครับ ซึ่ง skill เนี้ยถ้าเกิดเรากดคลิกซ้ายนะสามารถ cancel ได้ยิงทีเดียวหรือว่าแบบเรายิงสองทีเนี่ย ทีที่สองเราคลิกซ้ายเนี่ยมันจะไม่ยิงทีที่สามนะครับ ก็ไม่สามารถ cancel กับ skill อื่นได้เลยพวกนั้น นะกดหนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยสอง สาม สี่เนี่ยก็ ไม่ได้ cancel นะครับ ส่วนไปจะเป็น skill สองนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน skill สาม ถ้าเหยียบ นะ ส่วน skill สี่ก็จะเป็นเอ่อท่าปาดแบบนี้เลยนะ ไม่ได้มีอะไร พิเศษนะวัยรุ่น ก็ เอ่อร่างนี้เอาไว้แบบว่าสแปมอย่างเดียว นะครับ นี่เป็นเอ่อ skill ทั้งหมดของพิคโกโลแล้วก็ combo คร่าวๆกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่านะวัยรุ่นไว้เจอกันครับ เอ้ย นี่มันราชาดาวไซย่าหน่อยไม่ใช่เจ้าชาย เจอพิคโกโลหน่อยไหม วัยรุ่นจอมมาร เฮ้ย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 เอาคืนไปไหมเอาคืนไปหรือเปล่าหืม นี่ไงดึงกลับมา สวยงามแล้วเราจะตบลงแล้วตามด้วยท่าสองเพื่อ set up ท่านี้ไว้ แล้วเขาก็การเบรกต่อ เป็นอย่างที่คาดเลย ไง โอ้ย combo สุดโหด เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้มันกูหลุดได้ยังไงวะไม่ใช่เลยนี่ เอ้ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อึสอึส ไอ้เหี้ยมันแหลกจังวะ น้อง อึสอึสอึส เฮ้ย ไอ้เหี้ย ยิงก่อน เฮ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยแหลกโอ้โน ยิงไว้ นี่ไงโดนซะ เฮ้ยโอ้ได้อยู่ชี้คิดว่ากูหลุดเอวันอีกแล้วสัตว์เอ้ย แม่ง หลบปิง roblox โอ้ แม่งกระโดดทีพู โอ้อ้าวไอ้น้องรับไป <laughs> รับคืนไปเฮ้ยโอ้โอ้เฮลนะ <laughs> รับปิงมีเท่าไหร่วะปิงห้าสิบแปด มันจะ กูไม่ได้พูดอะไรเลยวะ แม่ง
汚ねえ花火だ。
อึสอึสอึส ดึงกลับมา โอ้ นี่ปิงห้าสิบแปดนะน้องน้องเห็นอะไรหรือเปล่า คือ นี่ขนาดปิงห้าสิบแปด เออ โอ้ย อืมตบลงดึงขึ้นมา อืมสวย นี่ไงโดน ตายซะ นี่แม่งพิโรแม่งโคตรโดน อ๋อ มันปิงหรืออะไรวะพี่เห็นมันมองพี่อยู่ แต่แม่งแบบ ดึงกลับมา <laughs> เฮ้ย โอเคเขาเสียหลบไปละ ยอมได้เว้ย ไม่เป็นปัญหา ขอพรจากเทพเจ้ามังกรก่อน It's over It's over <laughs> เออ งานน่าจะดีครับเกมนี้นะวัยรุ่น เฮ้ย เขายอมเนี่ยแม่งบางทีแม่งยืนนิ่งๆบางทีแม่ง สู้ อันนี้คืออะไร เอออ๋อยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม นี่อ่ะโอ้ชี้คิดว่าจับได้
花火だ。
อืส skill หนึ่งนี่ไง อืส แปลงร่าง อืสอืส เหยียบสวยแล้วก็ ปาดอันนี้ไพ่ปะเอ้ยปาดไพ่เหี้ยอะไร เฮ้ย ระเบิดไป ใช้ท่า ยิง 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 เอออืสอืส อือ จีครับจริงๆจริงๆละ เฮ้ย พิโกโร่เจอพิโกโร่ แม่ง เฮ้ย <laughs> เออทำแบบนี้อู้ ไม่ต้องโดนสองชั้นถึงจะพ้นกันเหรอนี่ โอเค เข้าใจทุกอย่างครับ ไม่โดน จะหายละไอ้เหี้ย โอ้ กูจะ โดดหลบทำไมวะ โอเคไม่โดน ต้องไว้ก่อนสวย งัดขึ้น skill หนึ่งดึงขึ้นมารูฟี่ หมัดยางพิกโกโร่ โอเคแดดข้างมา โอเคกดดันบล็อกเขาหน่อย โอ้ ไม่กู้เลยอ่ะวัยรุ่น โอ้ โอเคงัดสวย <laughs> ดึงขึ้นมา แหม หมุนสุดหล่อจะโลกนะ นี่ไงยิงเข้าไปโอเค สวยงามครับสวยงาม อึสอึสอึสงัดขึ้นสวยงาม ดึงขึ้นมา โอเค แล้ว ตี กูจีช้าไปใช่ไหมบอกกูที นะนี่ what the fuck โอเค ได้อยู่ ไม่เกือบสวย พี่พี่เผลอน่าจะเผลอไป เอ็ม วัน ตอนนี้เนี่ยเลยตอนแบบว่า ตอนแบบว่าตอนบล็อกอยู่ มันเลยเปิดการ์ดนิดนึง ดึงขึ้นมา สวยงาม เฮ้ย เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกรียูเมื่อกี้ โอเค มา ดึงขึ้นมา สวย สวยมากครับยิงไปก่อนโอเคการเบรกสวยงามสวยงามทุกอย่างครับไม่สวยตรงที่ damage ไม่พอเนี่ยน้องเอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะแตกเองนะ เออเออ ดึงมาโอเค เกือบ หนึ่งเลือดหนึ่งเราจะคัดได้หรือเปล่า การเบรกก็ เฮ้ยหลบ โอเคสวยงามเออจี เออคลัชไม่ได้ มันแดดได้นะครับท่านี้ <laughs> เฮ้ยสุดหล่อไม่แดดเลย แดดได้งานที่จะแบบ สุดโหดแล้วนะ แล้วก็ยิงอันนี้ต่อ เออ เอ้า <laughs> ไม่ล็อกเลยเฉย โอ้ อันนี้ก็ work อยู่นะโอเค จ่อๆเมื่อกี้ ยังไงก็ แตกอยู่เร็ว โอเคสวย พี่ต้องหายหยุดหายใจแบบไปแวบหนึ่ง โอเคสวยครับ โอเคเรา สองหนึ่งละ เขาเหลือหนึ่งเราเหลือสองอ่ะ โอเคหลบก่อน ฮึบฮึบฮึบ โอ้เมื่อกี้คือถ้าพี่บล็อกยังไงพี่ก็ กาดแตกอยู่ดีอะไอ้เหี้ย อ๋อ ยังไงก็ สวย นะครับ เนี่ยยิงดักไปแบบรวดเร็ว โอ้ โอเคขัดได้สวย แม่ง แล้วก็จี รวดเร็ว แคนเซิลยิงแบบรวดเร็ว โอเคครับ จี จี ไปสองตานี้ เฮ้ยโกคูปะทะ อันนี้ว่ะ แดชสวนเลยโอ้หลบ damage ได้แต่ว่าก็โอเค โกคูปะทะโกโร่โอเฮลนะ ยังวิ่งไม่ทัน โอเคโดนไปก่อนชุดใหญ่ไฟกระพริบน้องๆ ไม่เป็นไร ขอเอาคืนพี่คิดว่าพี่น่าจะทำ damage ได้เออเยอะกว่าเขานะ หรือเปล่าแล้ว set up ไปเลยนี่เลย แล้วก็ skill สาม เออเป็นไงโอ้ damage แบบเบิ่มๆ โอ้ เชี่ยกูเอ็มวันแพ้เขาได้ไง ว่ากูเอ็มวันหลังเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งใครโอเคในนี้นี่หว่ากูคิดว่าเจอเคนแบบว่า พุ่งต่อยกู เฮ้ย เฮ้ยงัดขึ้น สวย ดึงมา ยอดเยี่ยม โอ้ยพิกโกโร่หมัดยางยืด โอ้ พี่หลงคนในนี้ได้ยังไงวะ เอ้ยงัด เฮ้ยไม่โดน โอเคไม่เป็นไร ดึงมาก่อน เขาจะกระโดดแบบว่า กระโดดอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ แล้วก็หลงกลเขาตลอดเลยเขาเสียท่านี้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้ อือ หลบก่อนต่อย โอ้ no อ้าว เอ้ยต่อยไม่โดนเฉยเมื่อกี้นี่ฮา ว้าเนี่ยเกือบแตกแล้ว เออ เดี๋ยวเขาจะ ดึงเลย โอ้มันล็อกหัวเออ แบบพี่ต้องระวังเรื่อง โดดทุบสวย กูลืมกูลืมเรื่องโดดทุบไปเลย <laughs> ยังไม่ได้เล่นเกมเหี้ยนี่นะเออ ยิงเลย ฮะ เมื่อกี้ทะลุบล็อกได้อย่างไรกัน โอ้ ตีจอสวยๆ โอเคพี่รอนิดนึงให้แบบว่า cooldown มันเอ่อมาทันนะถ้าเกิดเราไม่รอเมื่อกี้เนี่ยคือ cooldown เราแบบว่าระเบิดไปละ อุส โอเคสวย ตัวยิงตาย ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม เออตอนนี้พี่คิดว่าเขาน่าจะมี โหมดแล้วเราควรจะเปิดโหมดจัดเลยไหม อ๋อนี่ ไคโอเคนจริง สวย เดี๋ยวพี่รอเขาเปิดโหมดก่อนดีกว่า เราจะไปให้เขาทุบ ได้นะสักสองสามทีเป็นแบบโหมดชนโหมดไง สุดหล่อว่าไงกัน โอเคสวย ก็ยิง ปึ๊สปึ๊ส ไงเราก็น่าจะรอดได้อีกชีวิตหนึ่ง ไม่น่าจะมีเอ่ออะไรละแบบคอมโบ โอ้ เฮียมันหนุก เอ้หมดละ เอ้ได้อยู่ แค่นี้ อุสอุสอุส เฮ้ยต้องเปิดโหมดละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โหมดโกคูไม่ค่อยน่ากลัวนะพี่ว่า โอเค เดี๋ยวมันมันยิงอันนี้แล้วก็เราแจ๊ดแล้วก็ดึงลงมา <laughs> โม นี่ไงแล้วกูต่อยแล้วโชกสแลม โอ้ โอเค สวยงาม อ๋อ เอ้าเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย skill หนึ่งกูกูกูหายเมื่อกี้เขาไม่ได้ร้อนด้วย เหลือจะเชื่อว่ะ เออพิธาชาร์จหนึ่งสองปุ่ม ดึงมา สวยงาม มึงจีจีครับ อันนี้เนี่ยเป็นเกมสุดท้ายของพี่เรวนะวัยรุ่นบอกเลยว่าพี่แม่งแค่โยนเกมโคตรเยอะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ครับสวัสดีผมบิ๊กโค้ดเอเคบอมบินะครับไปละบ๊ายบายจบ